ที่ 11 พฤษภาคม 2564 แม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 เนี่ย ก็ยังทรงๆอยู่แต่เราก็ต้องมาดูผลงานโดยเฉพาะประติมากรรมกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าประติมากรรมกับชุมชน ที่จะติดตั้งที่ โรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย เราก็จะมาดูวันนี้ความคืบหน้าเนี่ย ของตัวงานประติมากรรมจะเป็นยังไงเพราะว่าการหล่อขั้นตอนต่างๆเนี่ยหล่อเสร็จแล้วเราก็จะมาดูการเชื่อมประกอบตัวของประติมากรรมเพราะว่าขนาดความสูงประมาณ เกือบ6 เมตรเนี่ย ต้องใช้โครงสร้าง ภายในเนี่ยเป็นเหล็กสานกันยังไงแล้วก็เราจะ มาดูเส้นที่ผมออกแบบเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงต่อเนื่องทำให้ประติมากรรมเนี่ยมันลื่นไหลแล้วก็ มีความ smooth ลงตัว แล้วก็มีความงามเพียบพร้อมไปด้วยสุนทรียภาพอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูที่โรงขัดโรงหล่อกันนะครับ เสี่ยยักษ์นะครับเสี่ยยักษ์ประติมากรเอกต่อไป นะครับของประเทศไทยโรงหล่อมะขามเฒ่าเนี่ย เคยมาเมื่อประมาณ20 กว่าปีช่วงนั้นยังไม่เจริญอย่างนี้นะ แต่มีลักษณะเด่นคือมีต้นมะขามเก่าแก่ก็เลยเรียกว่าต้นมะขามเฒ่าหรือว่ามะขามแก่นั่นเองนะครับเป็นที่มาอันนี้พวกเหลนแล้วไม่ใช่ลูกนะเหลนมะขาม อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อัน เชื่อมโครงสร้างนะครับโดยยึดโยง เส้นที่เป็นเส้นหลัก ของรูปทรงเอาไลน์เนี่ย นะถ้าส่วนไหนเนี่ย ความร้อนของโลหะ เราก็จะใช้เหล็กงัดเพื่อให้รอยเส้นเนี่ย มันเข้ารูป นะเป็นโครงร่างเดียวกันนะครับ ปอกผิว นะปอกผิวเอาไอ้เขม่าที่เคลือบ ผิวโลหะนี่ออก นะปอกเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะขัด นะเพื่อให้ถึงเนื้อของโลหะอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยคัดเอาเฉพาะเส้นมาไว้เนี่ยจำไว้หมดเนาะ แก้ไขได้ไหม นี่คือ ร่องรอยที่เป็นไอ้ texture ที่ผมพยายามทำให้ มันจะมีลักษณะเขาเรียกว่าเป็นลายเซ็นของประติมากร นะครับถ้าเราไปขัด โล้นขัดเรียบเหมือนขัดองค์พระเนี่ยมันก็ความรู้สึกของความหนาแน่นของโมเลกุลที่เราต้องการให้มันเกิดเป็นชิ้นงานก็จะขาดหายไป เน้นบางส่วนเนี่ยปื๊ดให้มันคมนิดนึง บางส่วนไม่ต้องเยอะหรอก เนาะ ทุก feel ให้มันเป็น feel อย่างนี้หมดเลย
ตรงนี้การปัญหาคือออฟเติมหรือว่าปล่อยทิ้งเลย
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ย
สันทุกอย่าง
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ